นี่ว่าผมบี Nattawat นะครับ วันนี้เรามาเล่น Blox Fruits นะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมผมถึงกลายเป็นเบคอนครับ ผมมีภาพปลากรอบครับ เอ้ย ประกอบดิ ไม่ใช่ปลากรอบ
<laughs>
<laughs> นะครับ
บีมบีม
ก็ใช่ครับ
มึงอยากเจอพลังพระเจ้าไหม
รหัสผ่าน
เอ้ยแป๊บนึง
รหัสผ่านผมกดเปลี่ยนแต่ว่า
เฮโซ
Google Chrome หรือเบลเอ้ยไม่ใช่ Google Chrome ดิเบราว์เซอร์อ่ะมันไม่
อืม
save รหัสผ่านให้ผม แล้วผมก็ไปซื้อของใช่ไหม ผมเลยเปลี่ยน
เฮ้ยบีม
เมล
ใครน่ะใครมา
เฮ้ยผมเปลี่ยนเมลใช่ไหมพอผมเปลี่ยนเมล เกิดอะไรขึ้น ลืมเปลี่ยนเมลกลับ เฮ้ยเอ้ยแล้วผมก็ได้เป็น
ทำก่อน
รหัสนี้เลยครับ รหัสผ่านก็ไม่ save ให้กูคือผมอ่ะเขาเรียกยังไงวะ เป็นคนไม่ค่อยจำ
บีม
ขึ้นอะไร save save กดเลยครับ
แอด แอดแอด
แอดแอน
มังกรมังกรถาวรอ่ะ
เออ เออตอนนั้นครับเออเล่นใหม่เล่นใหม่
มังกรถาวรกับโมจิถาวร
งั้น
เฮ้ยแต่รหัสนั้นมันเสียไปเป็นหมื่นแล้วเนี่ยนะ
เอ้ยป้องป้อง ถ้ารหัสนี้กูยังไม่ได้ก็ออก clan แล้วก็สร้าง clan ใหม่เลยอยู่กันสามคน เอาไหม
โอ้โหแล้วแคนตึงๆอย่างเงี้ยมันจะหายไปจะทำยังไงวะ
ไม่ถ้าอยู่ดีๆกูคืนได้รหัสกูก็ยังอยู่ไง
ให้ใครเป็นหัวแคนอ่ะกูเหรอ
มันก็ต้องมึงดิถ้ากูสร้างมันก็สร้างไม่ได้กูเวล56เอ้ยอย่าเพิ่งนะ
ไอ้ปันออกแคนเลยออกแคนเลย
เฮ้ยป้องเอ้ยอุ้ย
ฮะ
คัดหูดัง ก็ใส่โค้ดคูณสองอ่ะ
ให้กูออกแคนเลยไหม
เออ สวัสดีใหญ่
โอเค
ใหญ่
งั้นกูออกแคนเลยแล้วกูก็สร้างแคนชื่ออะไรดี
เออมันติดอะไร
สมองกี
มัดขน
ไม่เอาแค่นั้นเออ จึงเป๋าเออไม่จึงปังมากนะเออเออแค่นี้แหละชื่อนี้แหละ จึงปังป้องจึงปัง เอ้ยเดี๋ยวกูเขียนชื่อนี้ก็ได้ละไอ้เหี้ยเอาจึงปัง
สมองกึ่งแตก
เนี่ยป้องแบบนี้เลยจึงปังเนี่ยจึงปัง
ไม่
โอ้ยเหี้ยแหลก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 โอ้จะตายจะตาย โอ้
บีม
เฮ้ยหัวเราะโคตรชั่วเลย ได้แล้วเนี่ยได้ทับผมไม่มีตาย ตัดฉากเมื่อกี้ออกนะ ไปเกาะทะเลทรายละ
เออเลอร์ ชื่ออะไรดี
อีจึงปังอ่ะจึงปัง
ภาษาไทยเลยเหรอ
อังกฤษดิ
ฝั่งเขียนยังไงวะ
ไอ้ที่กูในแชทอะในแชทเกมอะกูเขียนไว้อยู่
น่ะจึงฝัง
จึงปัง
เจิงปุง
<laughs> จงปุง จงปุงไหมล่ะ
เจิงปุง
จิงปังจิงปัง
เอ้
เอ้า
ย
เอ้า ใครวะ อ๋อ
มันไม่ได้อยู่ในแขนมันจะก็ต้องฆ่ากันได้
ไม่
ทำไมไม่ตี ไม่รู้ถามใคร กูไม่รู้
เจิงปุงนะครับแขนเจิงปุง
จึงจึง
เอ้ามันขาดโลโก้แคนนะดิ
ไม่ต้องใส่ก็ได้โลโก้ก็เป็นแค่ โจรสลัดกะโหลกโง่
ไม่แต่มันไม่ขึ้นแล้วอะกูลงไปกดตรงลิงก์โลโก้แคนแล้วมันหาย
ๆงั้นเดี๋ยวกูหาปกแคนให้แบบเท่ๆเลย
ออกแคนมาแล้วอะแล้วแคนเจิงปุงจะอยู่ยังไงอะ แคนเจิงปุง
เว้ย เอาพึ่งนะ เออ
ดูดิแคนเหลือ98 ล้านเลย จาก128 ล้านผมนั้นออกแคนมาเพื่อมาตั้งแคนกับเบคอนโง่ๆเอ้ยไม่ใช่
ไอ้ป้องลองเอาลิงก์นี้ไปใส่ดู
เสียชื่อเฉย
ไม่
โอ้
อ๋ออ๋อเอาลิง
โอ้ยแล้วมันเป็นรูปเหี้ยอะไร ไอ้สัตว์รูป เบราว์เซอร์คุย
เออ
เอ้ยอันนี้นี่อันนี้ลองดูจิงปังจิงปัง เออลองไปใส่ดู
ระหว่างที่กูกับพี่กูตีกันอยู่
กูกำลังยืนหาอีโม
เออ
อ๋อ พอมึงดูรูปแล้วมึงก็กดคัดลอกกดคัดลอกลิงก์ข้อความนะ อุ้ยอิจฉาแม่งหนีดีว่ะ
เฮ้ยเอาไปไหน
ไอ้ป้องเรือชาวประมงมึงล่ะไปไปไปก่อนทะเลทรายกูพร้อมแล้ว
นู่นนู่นอ้ายกูโดนแดด รับแอดรับแอดรับ
ทำแบบกูได้เปล่า
ใช่ใช่
รับแอดรับแอด โอ้ยโยรุกูไม่ได้อัพ stat damage 5,000อะไรอ่ะจะขโมยเรือกูเหรอ
มึงทำแบบกูได้เปล่าแค่นั้นแหละทำได้เปล่า ป้องกูกำลังว่ายน้ำไป
ไอ้บัตร ไอ้บัตรมาบัตรบัตรมา ไอ้บัตรมาทีมแบบนี้ไม่หันละทีมแบบนี้ไม่หันละไป
เว้ย
เอ้ยทำเล่นทำเล่นเอ้
อู้ไอ้สัสไม่งทิ้งกู
ย เอ้ยบีมบีมบีม
โอ้ยนี่
มามามา
อันนี้ตัวแรงกูคันนี้แหละลำนี้แหละ
เฮ้ย
<laughs> นี่
เฮ้ย
ทำไมพี่กูอยู่แล้วเรือมันโยกวะ
เฮ้ย
หน้า
พี่
หน้าเรือหน้าเรือ
โอ้
ไปหน้าเรือ
ย
โอ้ย
ไปไปไป ทะเลทราย
เอ้ ย
เลี้ยวขวาไอ้เหี้ยทิ้งกู กูตก
เฮ้ยไป
เอา
เอ้า ปีมันตกเรือตอนไหนอะ
โอ้ยไม่ ไปเร็วไปเร็วไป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 อันนี้ก็แรงอยู่ เฮ้ยกูเจอเรือคู่แข่งว่ะลำนั้นอะลำเหลืองๆอะ
ไปปั่น ไอ้ปั่นเอาเรือปั่นไปเลยไอ้ปั่นเอาเรือปั่นไปเลย
ไม่ใช่ดิ
แต่ในเกาะทะเลทรายกูฆ่าไปหมดแล้วนะ
อีก10,000 16,200 287เออ กูจะสุ่มผลได้ละ
อ๋อ
โคตรละเอียดอะ
ถ้างั้นก็ บีมไม่ต้อง save
เอ้าเรือ
กูจะ save อะ
บีม
อู้มึงทำทำไม
ฮ่าฮ่า
ผลบาร์กี้ก็ได้นะอยู่ก่อนเนี่ยมันใช้ดาบกันอยู่มันยังใช้ดาบ
ไม่ไม่ไม่
ใช้ดาบในการ โอ้ย
ใช้ดาบ
จริงกูไม่น่าจะใช้ ดาบอันนี้เลยนะกูน่าจะใช้ดาบอื่น ที่มันสามารถรวบรวมตัวต่างๆได้
เนี่ย
เออ
กูไม่ได้อัพเลือดมาซอยกูเนี่ย
ดาบ ดาบ งั้นกูก็ บีมมึงล่อมันมามันไว้ดิ
ลงไม่ได้
แห้งๆเลยเจ้า
ไอ้เหี้ย เหมือนกูโดน damage สะท้อนวะเนี่ย
เฮ้ยบ้านจะตีตีตี คน skill ของไฟตายคู่เลย
เฮ้ยเมื่อกี้กูโดน damage สะท้อนเปล่าวะ
โอ้ยกูติด โอ้ยจะตายแล้วตัวนั้นอ่ะเอ้ยอย่าตาย
กูไม่ตีมันก็ไม่ตายหรอก
เอาแล้วมึงจะไปตีทำไม
อีกสามตัวอีกสามตัว
รอไว้รอไว้รอไว้
โอ้มันโอ้ย พวกเหี้ย ทำไมสามตัวท้ายมันดูลำบากอย่างวะกูตายอีกเลยอุ้ย แม่งสลายกันเป็นเลโก้
บีมเลือดน้อยๆทั้งนั้น ถ้ามึงไม่ตีแล้วก็
แค่นั้นแหละกูตึงสู่สิ โอเคกูอัพเลือดแล้ว
เอ๊ะมันจะไปทางนั้นทำไมมันเปลียวไกลยังไง งั้นมึงไปเลย
ไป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 กำลังไปอยู่
เอ้าไม่กลับ เหี้ยไม่กลับด้วย
โอ้อยู่ไกลอยู่นะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเกมแม่งบั๊กแล้ว ไอ้เหี้ยพวกเนี้ยกากกูดิโดนกูหมัดเดียวตายหมดอะแล้วกูก็โดนมันหมัดเดียวตายเหมือนกัน
เหี้ย มึงเป็นสายธรรมะหรือเปล่าวะเฮ้ยมีใบประกาศจับด้วยมันเป็น50,000ไม่ใช่30M
กูก็ไม่ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเนี่ย เฮ้ยเรานึกสภาพเอง 30M อะ ติดป้ายประกาศอะรางวัลคือ30 ล้านบาทอะ30 ล้านเบลีอะไอ้เหี้ยกูฆ่าตัวเดียวคือกูรวยเลยถ้าฆ่าได้อะ
อืม
กูไม่ฟาร์มมอนแล้วกูมาฟาร์มคน เหี้ย เอ้า
เอ้า หายตัว
ไอ้แก่ที่ช่วยครับไปอยู่ใกล้มัน
ตอนแรกกูจะตีพี่กูแต่กูออกไอ้ไรผิดคน
แหว ดูชื่อกูไม่ได้
โอ้
ชื่อมันดูยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กูออกเอไลผิดคนกูขอโทษ ทำไมมึงเลื่อนโหลดจากมาบีมเก๋
ไอ้ป้องมาตีมันโลดิ โอ้ย มันน่าสมเพชนะเว้ย อีกมันไม่ตาย แกวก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  ได้แล้วเสร็จแล้วกุ้งแช่น้ำปลา
บีมมึงรอดูนะมึงรอดูนะ อุ๊ยเกือบ
กูออกอะไรผิดคนหรือเปล่าเฮ้ยนั่นไงป้องยังยืนนิ่งเลย <laughs>
เอ็มบอ
อยู่ใจเอ็มบอใช่ไหม เอ็มบอ ยิงโดนก็ให้300,000อุ้ยเหี้ย
ไม่ไหวแล้วนะ
แม่นะ
กูไม่น่าพูดเลยว่ายิงโดนให้300,000เอาแล้วมอนน่ะโอ้ย
เอ็มบอ
เอ้ยมาตีมันเลื่อนโลหน่อยกูจะตาย โอ้ย
ใช้แต่ดาบนะ
ใช้ดาบนะ
ขัดใจนะ
ใช้แต่ดาบ
ใช้ดาบ
ใช้แต่ดาบ
ใช้ดาบ
โอ้ดาบ
ดาบ
ไอ้น้อง
ไอ้น้อง
อุ้ยกูจะตายกูระเบิดกันเป็นเลโก้ พิง เจ้าตันเหรอบ้าง 3.9 นะ บีเวอร์อะ
เออ
บีเวอร์
ไอ้บ้านเอาเลย
เอาอะไรเอานึกว่าพวกเดียว
โอ้ยปุ้งเข่า
เอาเลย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 
เอาหัวตาเร็ว
แค่หัวตันแล้วมึงจะล่าทำไมวะ เฮ้ยป้อง
สวย อะไร
เฮ้ยอะไรวะ
กูได้ผลเนี้ยกูได้ผลมะเฟือง
มะเฟืองมะไฟ
ใช่แล้วกูได้ผล
ผมเกี่ยวอะไร
ไฟ เอ้ยไม่ใช่ดิผลแสงกินเลย เป็นไงรหัสใหม่ก็ดวงดีอ่ะ ไอ้นี่แมงคนดีจริงๆเลย แต่ว่ากูก็ไม่จำเป็นต้องอัพเลือดก็ได้แล้วนี่หว่า
เฮ้ยเวียงไผ่อะ
ไม่ถึงใครวะ เฮ้ย
ครับผมได้ผลแสงนะครับ
เออเดี๋ยวว่าหยุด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  ดูดู ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้าหาย
อุ้ย เกือบตาย
จบเลยว่าหันอ่ะ
ไอ้ปั้นมีคนที่PVP ก็ไอ้ปั้นวะรับอะไรดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับผมกลัวแล้วครับ
เดี๋ยวมันเจอผมเดี๋ยวมันเจอผมเดี๋ยวมันเจอผม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยนี่แหละ
มึงไม่ได้เปิด
โอ้ย
เออ
เฮ้ยป้องกูเดี๋ยวกลัวมันเองกลัวมันเอง
มึงไม่ได้เปิด PVP
กลัวสุดเอ้า
กลัวน่ะ
ว้า มันจะฆ่ากู เฮ้ยอีก5,000กูก็ได้ฮาคินี่ว่ะไปฟาร์มตรงนู้นพ่อมึงอีก2เวล เฮ้ยกูได้ 17,000เลยนะกูฆ่ามึงได้นะ เอ้ย170,000เลยแหละ
อย่าใช้ผลในบีม
ฮะ
ไอ้มัดน่ะมัดมัดมัด
มันเปิดบีบีแล้วบีม
อะไร
ขัดเลย ไอ
บีมมึงไม่ใช้มัด
เอาเนี่ยมันตายแล้วอ่ะ
กูอยากฟาร์ม
ไม่เอาไอ้มัดวะ
ค่ะ
ไอ้มัดไอ้มัด
เออ
เอ้ยตัวท้ายกูใช้มันแล้ว โอ้ยไอ้แก่นี่ล้านกูโอ้ย
บีมมาเอาตัวใหม่เลย เน่เน่เน่
เย
เรือผ็
ด
มเรือผม
นี่กูร้านมันกูร้านมัน
กู
นี่
ไปจุดฟาร์มต่อไปได้แล้ว
ด้วย
เรียกเกือบร้านได้แล้วเมื่อกี้
เอ้าอีกตัวนึงอ่ะ
กูฆ่า
เอ้ยรีบเกิดดิพวก
ตายหมด บีมไอ้นั่นมันจะไปร้านมึง
ไม่มันไม่ล้าเว้ยแค่นี้คนดีมาก คนบริสุทธิ์ผู้บริสุทธิ์ มันไม่ใช่ impostor แบบที่พวกมึงคิดหรอก โอ้ย
เฮ้ยมันช่วยมึงฟาร์ม เฮ้ย
เอ้า
คนไม่ดี คนไม่ดีมาช่วยมึงฟาร์ม
อู้มั่วมั่ว
เอี้ย ตัวนี้ตัวนี้
กูไปซื้อฮาคิดีกว่าเงินกูพอละ
บินไปไหนอ่ะ
กูบอกกูจะไปซื้อฮาคิ
บินไปไหนอ่ะ มึงบินเร็วจังอ่ะปูปู
<laughs> จะไปโลกสองไวๆวะ ไอ้ดาบแข่งมันทำได้ตั้งแต่เวลไหนวะบอก200ใช่ไหม
ร้อย
เป๊ะ
ถ้ามึงตึงพอนะแต่ระดับมึงอะไม่ได้หรอก ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นกูพูดเล่นนะกูพูดเล่นกูพูดเล่นอย่าซีเรียส
ๆฮะ กูได้อยู่แล้วเพราะว่า กูมีวิธีการที่แบบทุกคนต้องอึ้งแน่นอน Sorry ฟิล์ม
เฮ้ย ไหนอะ
ไอ้เชี่ยกูบินเลย
ปวดว่ะ
คลิปนี้ก็ไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมนะครับบ๊ายบาย
ไปด้วย